สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับ ATube ช่องนี้ช่องเดิมค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านที่สละเวลาเข้ามารับชมช่องรวมถึงท่านที่ช่วยดูโฆษณาและคลิปวิดีโอจนจบคลิปให้ด้วย แล้วก็หลายๆท่านที่ช่วยเขียนคอมเมนต์ให้ข้อมูลข่าวสาร อัปเดตต่างๆมาให้อย่างมากมายเลย เป็นพระคุณอย่างสูงเลยนะคะ เป็นไงคะเมื่อวานมีใครไปเก็บตกเพิ่มไหม เก็บตกอะไรเอ ก็สินค้า Always Wonder นะคะ รีสต็อกเป็นบางเซตเท่านั้นเนาะ ก็คือพี่หลิงโปรยไว้เลยนะคะ Always Wonder ถ้าคุณถามมาเรายินดีรับฟัง แล้วโมเมนต์ก็กลับมาอีกครั้งนะคะ เอ่อ Always Wonder บอกว่าเราได้นำ Birthday Box Set นะคะ ตามคำเรียกร้องที่มีคนเรียกร้องถามหามากที่สุด กลับมาแล้วเอามาออนไลน์ในจำนวนที่จำกัดนะคะ สำหรับใครที่พลาดนะในครั้งแรกก็รีบมาเก็บมาตกอะไรกันได้เลย ตั้งแต่เมื่อวานแล้วมีใครไปเก็บบ้างคะ ได้ทั้งทางช่องทาง ไลน์ แล้วก็เว็บไซต์เนาะนะ แล้วเรื่องของเรื่องก็คือยังไงรู้ป่ะ พี่สาวจีนค่ะ อันนี้เอไปเห็นมานะจากสื่อโซเชียลจีน เขาไปดักเจอพี่หลิง เอเดาว่าน่าจะเป็นงาน เขาเพิ่งเอามาลงเมื่อวานเองนะ อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ วันที่สิบสองเดือนห้าก็น่าจะเป็นงานกาแฟขี้ชะมดแถวๆนั้นแหละ ที่พี่หลิงไปกวางโจวอะไรแถวๆนั้นนะนะ หรือว่าอันนี้เป็นโมเมนต์คาบเกี่ยวระหว่างกวางโจวฮ่องกงไม่รู้ที่ไหนอะ แต่ก็คือพี่สาวจีนอะเขาไปเจอพี่หลิง แล้วก็เลยตะโกนถามพี่หลิงเลยค่ะ ตะโกนถามว่าอะไร เขาตั้งชื่อโพสต์อันนี้ก่อนนะ เขาตั้งบอกว่า เนี่ย ควงควง เดี๋ยวนี้เขาเรียกพี่หลิงว่าควงควงแล้วนะ ควงควงจริงใจเสมอไม่เคยโกหก บอกว่าจะเอาขึ้นมารีสต็อกขายใหม่นะ สุดท้ายก็เอาขึ้นมาจริงๆ เออ เขาบอกว่าโปรดรอรับเสื้อผ้าที่เขาเรียกร้องไปหา ซี อี โอ ได้เลยก็คือ ซี อี โอ ทำตามคำขอเสมอ มาดูมาดูกันหน่อย อันนี้เป็นเดี๋ยว เอ เอ ให้ฟังเสียงนะบรรยากาศสดภาษาจีนอาจจะฟังกันรู้เรื่องไม่รู้เรื่องยังไง ฟังก่อนเออยากให้ได้แบบเห็นน้ำเสียงระหว่าง เอฟ ซี ถามพี่หลิงแล้วก็พี่หลิงตอบแบบ แล้วดูท่าทางพี่หลิงอะมันจี้ๆหน่อย จี้ๆยังไงเออะไม่รู้ว่ามาดูกันมาดูพร้อมกันค่ะ
呃 T 恤还会上新网站吗？就是快闪的那个 T 恤会在网站上面卖吗？就那个统一都是你头像的那个衣服，我买不到，买不到，真的买不到，都被抢完了，怎么办嘛？
Maybe special。空旷，快闪的 T 恤还会上新网站吗？就是快闪的那个 T 恤会在网站上面卖吗？就那个痛衣都是你头像的那个衣服，我买不到，买不到，真的买不到，都被抢完了，怎么办嘛？Maybe special。
อา เห็นไหมคะ เขาคุยอะไรกันน่ะเอ นะคะ เรื่องของเรื่องก็คือ ทางพี่สาวจีนเจอพี่หลิงใช่เปล่า พี่หลิงก็กำลังยืนยืนเก๊กหล่อเก๊กหล่ออยู่ ใช่เหรอเอ เออ ยืนเก๊กหล่ออยู่นะคะ แฟนๆก็เลยถาม ควงควง เสื้อยืดที่ขายตรง Pop-up Store อะ จะมีกลับมาวางจำหน่ายในเว็บไซต์อีกครั้งหรือเปล่า ควงควงทำหน้างงค่ะ ควงควงคือพี่หลิงนะ เขาเรียกให้น่ารักน่ารัก แล้วพี่หลิงก็จับ พี่หลิงก็ฟังแล้วก็งงๆ แล้วก็บอก เว็บไซต์ใหม่หรอ คือคงงงๆว่าอะไรนะ เพราะว่าต้องบอกก่อนไม่ใช่ว่าพี่หลิงฟังไม่รู้เรื่อง คือพี่สาวจีนพวกเนี้ยชอบใช้ศัพท์แสลง เออ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวนะ เดี๋ยวมันจะมีเฉลยอยู่ใน ในคอมเมนต์ด้วย เขาใช้คำว่า เอ่อ ถ้าแปลเป็นไทยคือเสื้อยืดเจ็บปวด ท่งอี ท่งอี เอ ตอนแรกเออ่านเอก็ไม่เข้าใจอะไรคือท่งอี คนจีนด้วยกันยังไม่เข้าใจเลย คือเขาชอบใช้ศัพท์แสลงเยอะ แล้วศัพท์แสลงเขาเยอะมากคุณ นะ ไม่ ไม่ ไม่ใช่ว่าพี่หลิงแบบว่าไม่ฟังไม่รู้เรื่องไม่ใช่อะไรนะ ชอบใช้ศัพท์แสลงศัพท์ advance ศัพท์ที่แบบอาจจะวัยรุ่นจีนเขาคุยกันอะไรอย่างเงี้ย แล้วเราแบบเนาะ เราก็คนต่างชาติแต่พี่หลิงอะก็คนลูกครึ่งใช่ป่ะ พี่หลิงว่าเชี่ยวแล้วพี่หลิงยังงงๆ คือเขาใช้ศัพท์แสลงศัพท์วัยรุ่นอะไรของเขาอะ คนจีนด้วยกันยังแบบยังสงสัยเลยอะไรคือท่งอีเสื้อผ้าเจ็บปวดคืออะไร เดี๋ยวมันจะมีเฉลยนะคะ ในคอมเมนต์ฮาๆกัน แล้วพี่หลิงก็บอกว่า แล้วพี่หลิงก็บอก อืม เว็บไซต์ใหม่หรอ คือยังงงๆ คือแบบ เอ๊ะ เธอถามถึงอะไรนะคะ พี่สาวจีนเลยบอก ก็เสื้อยืดที่ขายตรง Pop Up Store นั่นไง นะคะ จะมีขายในเว็บไซต์ใหม่หรือเปล่า คือเอามา restock อีกหรือเปล่านะ เขาบอก ก็เสื้อผ้าท่งอี เสื้อผ้าเจ็บปวดอะ ที่เป็นเสื้อผ้าอวตารของคุณอะ เอาเข้าไป เออ่านเอก็ยังแบบอะไรอะ โอ้ เดี๋ยว เดี๋ยวพอจะนึกออกกันมะ นี่คือใบ้คำนะ เสื้อผ้าอวตารของพี่หลิงเองอะ นึกออกกันยัง ติ๊กตอก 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 ก็คือเอเพิ่งมาเข้าใจตอนอ่านคอมเมนต์เขานี่แหละ มีคนมาอธิบาย ก็คือเสื้อผ้าที่เป็นรูปพี่หลิงอยู่ในทีเชิ้ตอันนั้นน่ะ เสื้อยืดนั่นแหละ เขาเรียกว่าเสื้อผ้าเจ็บปวด เสื้อผ้าอวตารของพี่หลิง โอ้ สับแสงคือแบบอะไร ก็บอกไปเลยว่าเป็นรูปหน้าพี่หลิง พี่หลิงก็เข้าใจแล้ว โอ้โห ใช้สับแสงเนาะ ทำยังกะนะ เออ พี่หลิงก็บอก พี่หลิงเลยสรุปว่า พอจะจับใจความได้พี่หลิงบอกว่า คือคุณจะบอกว่าคุณซื้อไม่ได้ไม่ทันใช่ไหม คุณหาซื้อไม่ได้ใช่ไหม นะคะ แล้วพี่สาวจีนรีบบอกใช่ ฉันแย่งซื้อไม่ทันน่ะ ซื้อไม่ทันเลยจริงๆนะคะ รีบฟ้อง ซี อี โอ เลยค่ะ แล้วก็บอกว่า มันแป๊บเดียวก็หมด แป๊บเดียวก็หมด ฟ้องคุณ ซี อี โอ เลยนะคะ คุณ ซี อี โอ ยังคงทำหน้านะคะ ทำหน้านิ่งๆ คูลๆ นะ พี่สาวจีนบอกจะให้ทำไงดีอะ คองควอง อ้อนอีกแน่นะคะ ฟ้อง ซี อี โอ แล้วก็อ้อนอีกแน่ พี่หลิงบอกว่า อืม probably probably special box นะ พี่หลิงก็บอกว่าอาจจะมาเป็นไอ้ special box อันนั้นน่ะ เออ ก็พูดพูดเกริ่นๆไปก่อนนะคะ นี่พูด อันนี้เขาเอามาลงตั้งแต่วันที่ สิบสอง เดือนห้า ก็คือตั้งแต่พี่หลิงไปงานกาแฟขี้ชะมดคาบต่อกับงานแฟนมีตฮ่องกงนะ ก็ประมาณสัปดาห์หนึ่งแล้วเนาะ เออ แล้วพี่หลิงบอก อืม เดี๋ยวอาจจะเอาลงใหม่ อ่า แล้วสุดท้ายผ่านมาอาทิตย์ อาทิตย์หนึ่งเนาะ อาทิตย์กว่า เอามาลงจริงๆ ก็คงให้ทีมงานเตรียม เฮ้ย นับ เหลือสต็อกเท่าไหร่อะไร แล้วก็เอามาลงขายจริงๆ ก็เลยเป็นที่มาว่าเมื่อวานนะคะ เปิดขายอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็เป็น Special Box จริงๆนะ แต่ไม่มีเสื้อยืดที่ ที่พี่สาวจีนขอเนาะ เป็น Special Box Set เท่านั้นนะคะ ไหนมาดูนะคะ คอมเมนต์เขาว่าอย่างไร เขาบอกว่า สรุปสรุป เธอ เสื้อผ้าที่อยู่ใน Pop Up Store จะเอามา restock ใหม่ในเว็บไซต์ใหม่ใช่ไหม นะคะ คือเขาเน้นย้ำว่าเว็บไซต์ใหม่ คือถามถึงเรื่องเสื้อยืดพี่หลิง แต่พี่หลิงตอนแรกจับใจความได้แค่ว่าเว็บไซต์ใหม่ เขาก็เอ็นดู เอ็นดูประมาณว่าเด็กนะ พี่หลิงเวอร์ชั่นเด็กสามขวบอะไรอย่างเงี้ย เขาบอกเด็กน้อยมีประโยคเป็นของตัวเอง คือคุณเข้าใจป่ะเหมือนเด็กๆอ่ะ ที่จะจับใจแบบว่าจับใจความประโยคที่เวลาผู้ใหญ่พูดได้เป็นคำๆเท่านั้นเองอ่ะ พี่หลิงเขาบอกนึกถึงพี่หลิงในตอนนั้น คือเขาก็หัวเราะนะ แต่หัวเราะในแนวแบบ เอ็นดู เอ็นดู อะไรอย่างเงี้ย แหมคุณ ไม่ใช่ความผิดพี่หลิงจริงๆเลยนะ เขาใช้ศัพท์แสลงศัพท์ที่แบบวัยรุ่นจีนเขาใช้กันแม้กระทั่งคนจีนเองยังไม่รู้อ่ะ ถึงกับต้องมีคนมาถาม อ่ะ เดี๋ยวมาดูกัน ก่อนอื่นเดี๋ยวไปถึงคอมเมนต์ถัดไปนะ ใครอยากรู้นะ ก็ต้องมานี่ก่อนเลยค่ะ ใครมีความจำเป็นต้องซื้อของ Shopee อยู่แล้ว อะไรเอ เอาเข้าโฆษณาอย่างนี้เลยเหรอ อย่าว่าโฆษณาเลยค่ะ ช่วยกันทำมาหากินหน่อยนะคะ คนละไม้คนละมือค่ะ อย่าอยู่เฉยนะคะ เอ่อ ใครดูโน้ตบุ๊ก ไม่เป็นไรหรอกจริงๆ เอ พูดไปงั้นแหละ เอาที่สะดวก ใครนะคะ ดูเวอร์ชั่นโน้ตบุ๊กเนาะ มันจะอยู่ตรงมุมซ้ายล่างจอค่ะ คลิกเข้าไป เดี๋ยวมันจะมีคำว่าดูผลิตภัณฑ์เนาะ ส่วนใครดูเวอร์ชันมือถือค่ะ ก็จะอยู่ใต้ล่างคลิปนะ จะมีคำว่า more M O R E หรือว่าเพิ่มเติมคลิกเข้าไปค่ะ เดี๋ยวจะเจอสินค้าที่เอเลือกสรรมาให้ เสร็จแล้วก็ เลือกจิ้มไปสักสินค้าหนึ่ง เดี๋ยวมันจะทำหน้าที่เป็นสะพานเชื่อมต่อไปยังลิงก์แอป Shopee เขา แล้วสุดท้ายก็ไปเลือกสรรหาสินค้าที่ท่านต้องการได้เลยใน Shopee เด้อ จริงๆนะ เอาที่แบบสะดวกและจำเป็นจะช้อปปิ้ง Shopee อยู่แล้วก็ให้คิดถึงช่อง A หน่อยนะจ๊ะ เท่านี้แหละ ใครไม่ซื้อก็ไม่เป็นไร เอาที่สะดวก เอาที่จำเป็นต้องซื้ออยู่แล้ว เนาะ อ่ะ มาต่อกันค่ะ คอมเมนต์ถัดมาบอกว่า เธอ เราจะให้ เราจะตั้งชื่อพิเศษให้แก่น้องออมด้วยได้ไหมอ่ะ นะคะ เพราะอันนี้คลิปนี้เป็นครั้งแรกที่เขาเรียกว่าควงควง เขาบอกมันน่ารักจัง หาชื่อใหม่ให้น้องออมด้วยสิ ออมออม ไม่ดีไม่ดีมันจะอ่อมอ่อม ไม่รู้ เดี๋ยวให้พี่สาวจีนเขาตั้งเองละกันนะ น้องออมบอกว่า อันนี้เขาพากย์เสียงเป็นน้องออมว่า น้องออมบอกว่า โอ้ยฉันอุตส่าห์จะจำชื่อฉันได้แล้วชื่อหนึ่ง เธอจะมาตั้งชื่อใหม่ให้ฉันอีกเหรอ คือน้องออมเนี่ยมีหลายชื่อมากแล้วอะนะ เออ คือเกรงใจน้องออมว่าน้องออมจะจำไม่หวาดไม่ไหวแล้วชื่อตัวเอง ควงควงนี่เขาเรียกกันมานานแล้วนี่ไม่ใช่เพิ่งเรียก ในกลุ่มในด้อมก็เรียกว่าควงควง ควงเอ๋อ ควงเปล่า มีหมด ไม่ใช่ครั้งแรกเธอ เอ้า ตอนนี้ไม่ใช่เรียกพี่หลิงว่ายายแล้วเหรอ เฮ้ย คนจริงเขาพูดอย่างนี้จริงนะ คือเขาเกาะติดสถานการณ์มากนะ เขาบอก เอ้า ไม่ใช่ตอนนี้เรียกพี่หลิงว่ายายแล้วเหรอ นะ เรียกว่าควงควง เธอควงควง เออ เขาเหมือนบอกว่า เขาบอกว่า ดูเหมือนน้องออมจะเป็นคนเดียวที่เรียกหลิงหลิงได้เท่านั้น หลิงหลิงควง ไม่เหมือน เอาใหม่ ไม่เอาแล้วนะ สงวนสิทธิ์ให้น้องออมคนเดียวนะคะ ไหนมาดูซิ คอมเมนต์ถัดมาบอกว่า เอ๊ะ แต่ฉันเห็นหลายๆคนก็ตะโกนเรียกว่า ว่า เออ เรียกว่าอะไรนะ เหล่าโพ นะ สามี ภรรยา เหล่ากง อะไรอย่างเงี้ย เขาบอกเห็นบางคนก็ตะโกนเรียกอย่างงี้นี่นา เขาบอก ลืมๆไปเหอะพวกนั้นน่ะ ปล่อยให้นะ เรียกว่าที่รักก็พอ คือตอนนี้มาหาสรรพนามใหม่ให้พี่หลิงกับน้องออมกันแล้วค่ะ โทโท ฝากถามนี่ด้วยดิ ยีนขาสั้นน่ะ อยากได้อ่ะ เคยถามไปแล้วหลิงหลิงไม่สนใจฉันเลย อืม อยากได้กางเกงยีนขาสั้นกันเหรอคะ ไหนดูซิ เขาบอกเสียงเธอเบาไปหรือเปล่า หลิงหลิงเลยไม่ได้ยิน เขาก็เลยจะบอกว่าพี่หลิงอะไม่เคยแบบว่ามองข้ามแฟนๆคนไหนนะ ยกเว้นว่าแบบไม่ได้ยิน ฟังไม่ชัด เสียงไกลๆอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าได้ยินพี่หลิงมี มีปฏิกิริยาแน่นอนตอบกลับนะคะ อ๋อ ฉันไม่ได้พูดเสียงเบาเสียงค่อยอะไรเลย เพราะว่าฉันใช้เขียนมันเป็นภาษาจีนกับภาษาอังกฤษ ไม่ได้พูดออกจากปากสักคำเลย ก็แสดงว่าพี่หลิงมองไม่เห็นนะ คิดว่าอย่างนั้น เธอ ครั้งหน้าฉันขอแนะนำเธอลองเปิดปากคุยกับหลิงหลิงไปโดยตรงเลย โอเคป่ะ จะได้ไม่พลาด อืม เขาบอก โอ้ยเธอ เธอไม่เข้าใจหรอก ฉันนะ ตอนที่ขึ้นไปบนเวทีเจอน้องหลิงน้องออมอ่ะ โอ้ยทำตัวไม่ถูกประหม่าไปหมด นะ แบบเขาหน้าคนนี้น่าจะชอบพี่หลิง เขาบอกว่าพอขึ้นไปเห็นสองคนหลิงออมอยู่ด้วยกันเขินไปหมดประหม่าไปหมด คือชอบพี่หลิงนะ แต่เอาแต่มองไปทางซ้ายมองหาน้องออมอ่ะ คือไม่กล้ามองหน้าพี่หลิง ใครไม่รู้ก็นึกว่าเป็น เป็น เป็นคลิปเดี่ยวน้องออมใช่ไหม จริงๆไม่ใช่ จริงๆอ่ะชอบพี่หลิง แต่ว่าแก้เขินด้วยการหันไปทางน้องออมตลอด เออ มันก็ มันก็เป็นความจริงอย่างนี้เหมือนกันนะ แบบว่าบางทีคนที่เราเจอคนที่เราชอบสุดๆ มัน เราไม่กล้าแม้แต่จะสบตาเขา แล้วก็แกล้งเข-แกล้งเขิน แล้วก็หันไปมองที่อื่น หันไปคุยกับคนอื่น แก้เขิน แก้เก้อ เออ ขำดีอ่ะ เป็นกันไหมคะ คนนี้เขาบอกอย่างนี้นะ เขาบอก เธอ เขาน่าฝากถามถึง น้องโกโก ชื่อน้องโกดี้ใช่ไหม น้องตุ๊กตาพี่หลิงอ่ะ บอกฝากถามถึงน้องโกดี้ด้วยสิ ฉันก็อยากได้อ่ะ ไม่เคยซื้อทันเลย คือน้องโกดี้เนี่ยมีชื่อจีนด้วยนะ เอก็ตอนแรกอะไรอ่ะ เขาไปตั้งชื่อให้ว่า ว่างฉาย ว่างฉาย ว้าย โกดี้ก็น่ารักแล้วเนอะ ไปชื่อว่างฉาย คือคนจีนเขาจะชอบ เขาไม่ชอบเรียกภาษาอังกฤษค่ะ เขาไม่ชอบทับศัพท์ เขาจะต้องตั้งชื่อจีนของเขาเอง เขาประเทศเขา เขาชาตินิยม คือคุณเข้าใจป่ะ อย่างน้องโกดี้อย่างเงี้ย ถ้าพี่หลิงนะ ถ้าคนไทยเราชาตินิยมใช่ป่ะ ก็อาจจะตั้งชื่อว่า น้อง น้องทองคำอะไรอย่างเงี้ยเหรอ ว้าย น่าเกลียด ก็แต่ว่าวังฉะ หวัง ว่างฉายนี่ก็ประมาณนั้นเลยนะ มันดูแล้วมันเนาะ เขาชื่อโกดี้ก็น่ารักนะ แต่ไม่ยอมค่ะ พี่สาวจีนเขาจะต้องตั้งชื่อจีนให้ตลอดนะ อืม ชื่อหวัง ว่างฉาย ว่างฉาย ฝากให้พี่หลิง restock ว่างฉายด้วยสิ อืม นะ ไหนมาดูซิ บอก เคยถามแล้ว พี่หลิงบอกไม่ทำแล้ว ว่างฉายอ่ะ น้องโกลเด้นอ่ะ โกลดี้ไม่ใช่โกลเด้น น้องโกลดี้ไม่ทำแล้วอย่างแน่นอน นะ เออ ไม่ทำแล้ว อันนี้เขา เขาให้คำตอบมาเลยคือ ไม่ต้องถาม พี่หลิงตอบมาแล้ว ใช่ใช่ พี่หลิงเคยบอก เออ งานบอลมั้งคะ งานบอลแล้วมีคนถาม อย่างนี้แหละ บอกว่าหาซื้อไม่ทัน พี่หลิงบอก ไม่มีแล้ว ไม่ทำแล้ว แต่ก็ไม่แน่นะ มันก็เปลี่ยนได้ตลอดแหละ นะ ไหนดูซิ ดูหน่อยนะ เขาว่าอย่างไรต่อ เดี๋ยว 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 โอ้ย รูปเลื่อน รูปเลื่อน เดี๋ยวค่อยๆไปค่ะ น้องโกดี้นี่ แสดงว่าจะเป็น limited item จริงๆนะ ใครมีก็เก็บรักษายิ่งชีพค่ะ เพราะว่าคุณ ซี อี โอ เคยประกาศไว้แล้ว ทั้งๆที่พี่สาวจริงก็เรียกร้องนะคะ แต่ว่า กี่ครั้งต่อกี่ครั้งก็คือพี่หลิง say no อ่ะ ไม่รู้นะ ยกเว้นว่าไงรู้ไหมคะ ยกเว้นว่าคุณคิวศูนย์เขาขอร้อง อยากได้คู่ให้น้องโกลดี้ เออ อันนั้นน่ะอาจจะมี อาจจะมีนะคะ นะ คู่หูใหม่มากับน้องโกลดี้ เพราะว่าพี่หลิงไม่มีอะไรก็เอาโกลดี้มาจุ๊บกันน่ะ น้องโกลดี้ควรจะมีเพื่อนแล้วป่ะ ควรจะมีคู่จริงๆจังๆแล้วป่ะ จะได้ไม่ต้องมาจูบตัวเองเก้ออะไรก็ไม่รู้ ที่พี่หลิงจับมาจูบกันอะไรอย่างเงี้ย โอ๊ย พูดไปก็ เอว่าเดี๋ยวต้องมีสักวันหนึ่งอาจจะเป็น รอลุ้นนะ วาเลนไทน์ปีหน้า น้องโกลดี้อาจจะมีคู่ อะไรอย่างเนี้ยมันก็เป็นธีมเป็นเรื่องราวเป็น story ขายได้นะคุณ นะ ไหนมาดูหน่อยมาดูหน่อยเขาคุยอะไรกันต่อ มันก็สนุกดีนะ มาดูว่าเขาพูดอะไรเขาบอก คนนี้มาถ้าจะไม่รู้จักพี่หลิงค่ะ เขาบอก เออ คนนี้ภาษาจีนเก่งมากเลยนะ คือ คือฟังภาษาจีนแล้วเข้าใจด้วยอ่ะ เอ้า อีกคนนึงมา เอ้า ก็ภาษาแม่ของเธอคือภาษาจีน <laughs> นะ เขาบอก เธอ เธอ หลิงหลิงเป็นคนฮ่องกงอ่ะ เข้าใจภาษาจีนแน่นอนเธอ เอ้า ฉันก็ปล่อยไก่ตัวเบ้อเร่อเลย ฉันคิดว่าเป็นชาวต่างชาติ ฉันไม่รู้ว่าเป็นคนฮ่องกง ฉันขอโทษ ฉันขอโทษ คือแสดงว่าก็ยังมีคนไม่รู้จักพี่หลิงเยอะ แต่คือยังไงรู้ป่ะ เมื่อวานเอไปอ่านเจอ เขาบอกว่าคนนี้ใครอ่ะ เขาไม่รู้จักนะ หลิงหลิง น้องออมเนี่ยเขาไม่รู้จัก แต่แบบเขาไถ่ๆไปอ่ะ ฟีดอ่ะ ไถฟีดไปอะไรก็เจอแต่คอนเทนต์ของสองคนเนี้ย เขาก็งงว่าใคร อะไร ทำไม ทำไมเห็นเต็มหน้าฟีดเลย คือไม่รู้จัก ไม่รู้จักตอนนี้ก็ต้องรู้จักแล้วค่ะ เขาบอกว่า แต่เห็นคนโพสต์เรื่องราวสองคนนี้เยอะมากนะ เออ ก็ค่อยๆ เห็นไหม ตลาดเมืองจีนที่น้องหลิงน้องออมจับได้ยังเป็นแค่นิดนึงเองนะ ยังมี market อีกใหญ่มากๆที่รอคอยอยู่แล้วว่าทางด้อมฝั่งจีนเขาพยายามจะขยายตลาดให้มันไปตรงนั้นนั่นแหละ เพราะเขารู้ว่าที่พี่หลิงน้องออมดังอยู่ตอนนี้มันแค่กระพีกหนึ่งของเขาเอง เออ เขายังเห็นลู่ทาง marketing ที่จีนได้อีกเยอะนะคะ บอกว่า เธอไม่รู้จักหลิงหลิงไม่เป็นไร ค่อยๆเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับหลิงหลิงก็ได้นะ อันเนี้ยทำดีทำถูกทำเลิศ เขาไม่รู้จัก เราก็เชิญชวนเขามา มา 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 เธอมานี่ มา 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 มารู้จักหลิงออมเขาน่ารักอย่างง้นอย่างนี้ ชวนเข้าด้อมซะเลยค่ะ ทำถูก ถูกแล้วนะ หลิงหลิงเนี่ยมีเชื้อสายจีนกับไทย เธอย้ายไปประเทศไทยตอนอายุสิบเจ็ด และรู้หลายภาษาเยอะมาก นั่นเห็นไหม เนี่ยด้อมที่ดีต้องทำหน้าที่อย่างนี้ค่ะ ต้อง welcome ตลอดนะคะ ใครไม่รู้จักนะ อย่าไปหาว่าเขาเป็น anti fan อะไร ไม่รู้จักหลิงออม เธออย่ามาปั่น เธออย่ามาปั่น อย่าไปพูดอย่างนั้น เรียกเขาค่ะ มา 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 มารู้จักหลิงออมเพิ่มเติม เดี๋ยวฉันจะบอกให้ว่าหลิงออมเป็นใคร อะไรอย่างเงี้ย คือ welcome ด้วยจิตแบบว่า <laughs> จิตเวลคัมมากแบบมามามาชวนเขาเข้าด้อมนะคะ ถ้าใครไม่รู้จักหลิงออมหรือใครไม่เห็นรู้จักเขาพูดแค่นี้ บางทีเราก็เอ๊ะมันปั่นหรือเปล่าอะไรไม่รู้จักแหมมาจากด้อมอื่นปะจาไม่รู้จักหลิงออมนี่เธอไม่รู้จักมันก็ยังมีคนไม่รู้จักอยู่จริงๆคุณนะเราก็ต้องเรียกเขาเข้าด้อมมานะเธอหลิงออมเนี่ยเขาดังในอะไรอะไรก็ว่าไปโอเคป่ะเนี่ยเอว่ายังมีหลายคนนะไม่รู้จักว่าหลิงออมคือใครแต่แบบเห็นไปทั่วในเชลฟ์ตามห้างตามวัดสันมีช่วงหนึ่งวัดสันเนาะก็คงจะงงว่าใครแต่วัดสันหายไปแล้วตอนนี้แต่ก็ยังอยู่ใน เอ่อเชลฟ์ของวัดสันน่ะ ใช่ไหมสินค้าหลากหลายผลิตภัณฑ์ตอนนี้ก็เป็นเนี่ยน้องหลิงน้องออมปะหน้าเข้าไปอย่างน้อยใครเดินห้างแล้วผ่าน The Touch Clinic อะไรอย่างเงี้ยก็จะต้องเห็นนะพี่หลิงน้องออมตัวเบลอเลยตัวเบลอเลยเหรอเอะอืมจริงไม่เห็นก็ก็จะต้องแบบคุ้นหน้าคุ้นตากันอะแบบใครอะยูสลีนอย่างเงี้ยใช่ไหมเวชสำอางพวกนี้สมูทอีอย่างเงี้ยก็ต้องเห็นแล้วแบบเอ๊ะใครอะไรอย่างเงี้ยกันบ้างแหละแล้วก็แบบ ถ้าเขาถามว่าใครอะทำไมดังอะไรคนเอามาเป็นพรีเซนเตอร์แล้วก็ นะคะด้อมที่ดีก็ต้องโฆษณาเลยค่ะอ๋อหลิงออมเนี่ยเป็นดาราสังกัดช่องสามนะแล้วไปเปิดตลาดที่จีนและทั่วโลกใหญ่มากอะไรประมาณนี้ก็ว่าไป <laughs> นะก็ว่าไปก็ว่ากันไปอ่ะมาต่อเนี่ยเห็นไหมเขาบอก ไหนอันนี้บอกอืมใช่ใช่ใช่หลิงหลิงอ่ะย้ายมาอยู่ที่ไทยนะแต่เป็นชาวฮ่องกงเอาเข้าไปอะไรก็ได้ก็ได้เออจะบอกชาวฮ่องกงชาวไทยอะไรได้หมดนะคะถือว่าเป็นการโฆษณาหลิงหลิงกับน้องออมนะ โทโทฝากบอกพี่หลิงอ่ะเอาแก้วมา restock ด้วยดิ จำได้ไหมแก้วคอลเลกชันแรกเลยอ่ะ First Love อันนั้นอ่ะเขาบอกเอากลับมา restock ด้วยสิยังอยากได้เหมือนกัน มีคนนึงบอกฉันก็เหมือนกันอยากได้มากเลย คืออย่าเอากลับมาง่ายๆค่ะพี่หลิงหมดแล้วหมดเลยอย่างเงี้ยดีนะคะ ดีแล้วอย่าไปทำซ้ำแล้วถ้าออกออกใหม่ลูกเดียวเลยค่ะ ให้ให้มันเป็นตำนานไปอย่างนั้นแหละอันนี้ความเห็นเอนะให้มันเป็นตำนานไปอย่างนั้นแหละ ดีแล้วนะคะ แสดงว่าขายเกลี้ยงเลยเนาะถ้วยนี่เป็นอะไรที่ทุกคนอยากได้เพราะว่ามันใช้จริงแบบว่าทุกวันอ่ะมันใช้บ่อยๆอ่ะ เออ ไหนเขาบอกว่า ควางหลิงหลิงรัก เอฟ ซี มากอ่ะ คือฟังทุกคำขอร้องของ เอฟ ซี ใช่ค่ะสุดท้ายพี่หลิงเอามานะเอามาเอามาขายอีกครั้งนึงจริงๆ จริงๆควงควงชื่อนี้ก็ดูไพเราะดีนะ เธอทำไมถึงเรียกว่าเสื้อผ้าเจ็บปวดล่ะเธอ เออเห็นไหมคนจีนเขายังถามกันเลย อ๋อ ความเจ็บปวดมันเป็นวัฒนธรรมของอนิเมะญี่ปุ่นอะยังมีคำอธิบายเพิ่มเติมอีกนะแต่ฉันลืมไปแล้วว่ามันคืออะไร นะแต่ละคนก็ขำคืออะไรเธอใช้นะศัพท์แสลงแต่เธอไม่รู้หรอว่าทำไมมันถึงต้องเรียกว่าอันนี้นะบางทีมันก็ไม่รู้ที่มานะแต่เห็นคนอื่นเขาใช้ก็เลยใช้กันเนาะก็ว่ากันไม่ได้คราวนี้คนนี้ละค่ะมีอีกคนนึงนะคะเข้ามาอธิบายเราเก็ตเลยเขาบอกว่า เธอเธอเป็นคนเขียนเองแล้วเธอก็อธิบายเองเธออธิบายเหมือนไม่ได้อธิบายอะไรเลยใช่ตกลงอะไรคืออนิเมะญี่ปุ่นแล้วบอกมีมีคำอธิบายเพิ่มเติมแต่จำไม่ได้ลืมสรุปได้อะไรไหมไม่ได้อะไรคือเสื้อผ้าเจ็บปวดนะเขาบอกเธอเอาอธิบายแบบง่ายๆชัดเจนเลยนะพูดให้เข้าใจแบบว่าพูดนิดเดียวเรารู้เรื่องเลยก็คือ ท่งอีท่งอีเสื้อผ้าเจ็บปวดเนี่ยมันคือการนะคะที่เราไปติดรูปอยู่บนเสื้อผ้า นะเราก็เรียกว่าความเจ็บปวดใช่ไหมล่ะ อืมสรุปก็คือเสื้อหน้าพี่หลิงนั่นแหละคนจีนเขาสับแสลงว่าท่งอีเสื้อผ้าเจ็บปวดอะไรของเขาไม่รู้อะนะก็คือเสื้อเสื้อเสื้อยืดพี่หลิงที่เป็นรูปหน้าพี่หลิงนั่นแหละเออเขาอยากได้กัน ใครมีเก็บรักษาไว้ยิ่งชีพนะคะดูเหมือนจะนะคะเป็น rare item อีกหนึ่งอีกหนึ่งอีกหนึ่งชิ้นแล้วเหมือนกันเก็บดีๆเลยนะคะพี่จีนเขาอย่าให้เห็นนะใครซักแล้วก็แอบตากไว้นะคะอย่าไปตากที่สาธารณะนะโดนสอยไม่รู้เรื่องด้วยอย่าหาว่าไม่เตือนนะอย่าหาว่าเอไม่เตือนนะนี่ไปซักแล้วตากแดดไว้ตรงลานกลางบ้านนี่โดนสอยหายไป ตามหาใครดมไม่ได้เลยนะ เขาพูดอย่างนี้เหรอเอ ตามหาใครดมไม่ได้เอ๊ะเขาพูดกันว่าไงนะ เออไม่รู้แล้วแหละแต่ก็รู้กันแหละเอว่าเอเชื่อว่าทุกคนรู้แหละว่าเอจะพูดอะไร <laughs> โอ้ยก็อยากจะพูดเนาะอาการนี้หายไปนานแล้วนึกกลับมาอีกแล้วนะ เออซักแล้วตากเก็บไว้ดีๆนะเออเออมันเป็น rare item แล้วค่ะถ้วยเธอเหมือนกันอะกระติกน้ำ First Love นั่นน่ะกระบอกน้ำ First Love อะ ใช้เสร็จล้างเสร็จคว่ำแอบแอบคว่ำแห้งนะโดนสอยไปอย่าหาว่าไม่เตือนนะไม่ทำแล้วนะน้องโกดงโกดี้อย่างเงี้ยนะให้แน่ก็แบบล็อกไว้เลยกับตัวมันเป็นของ rare item คือหมดแล้วหมดเลยนะ ซี อี โอ ควงเขาไม่ผลิตแล้วนะเขาเดินหน้าอย่างเดียวนะเขาไม่หวนกลับอันเดิมๆนะเขาหวนหน้าเอ้ยหวนหน้าอะไรล่ะเขาเดินหน้าอย่างเดียวนะบอกไว้ก่อนนะพี่สาวจีนเล็งแล้วนะ ผ่านมาตั้งเกือบปีแล้วป่ะเนาะไม่ถึงเกือบปีหรอกเนี่ยผ่านมาหลายเดือนยังคงถามหากระบอกน้ำ First Love ใครมีเก็บไว้เลยเออจริง นะ เธอเธอถามเรื่องนี้ด้วยสิถามเรื่องเสื้อด้วยอ่ะเสื้อยืดอ่ะโอ้อยากได้อ่ะเธอฝากถามกันใหญ่เลยค่ะทีนี้เขาบอก ซี อี โอ ถูกกระตุ้นให้ restock สินค้าแบบออนไลน์อีกครั้ง ก็คือ ซี อี โอ รับเรื่องแล้วนะคะ คือมาตรวจงานเองเรารู้เรื่องเลยว่าลูกค้าต้องการอะไรนะ ก็เลยรวดเร็วเลย อืม เขาบอก ซี อี โอ น่ารักจังเลยอ่ะ อ่า ไหนมาดูซิ เขาบอก เฮ้ย อย่าให้พูดเลย ซื้ออะไรก็ไม่ทันเขาเลยอ่ะ ร้าน ร้าน Always Wonder ร้านของอากวงอ่ะ อาควง ร้านของอาควงนี่ขายหมดเลยอ่ะ โอ้ ของน้องออมตอนนี้ก็หาซื้อไม่ได้ ยิ่งถ้าซื้อนะอยู่ต่างประเทศก็ไม่ได้ โอ้ คู่นี้นี่ขายดิบขายดีจริงๆ ออกอะไรมาเป็นขายหมด เป็นคู่หนุ่มสาวที่โอเคเลยนะ เดี๋ยวเขาเป็นคู่สาวๆค่ะ นะ <laughs> นะ เขาบอกหลิงหลิงนิ่งและสงบมาก ใช้ดูคูลๆ ดูไม่ค่อยตื่นตูมอะไรเลยนะ แท้ ฉันก็ซื้ออะไรไม่เคยทันกับเขาเหมือนกัน แล้วก็หัวเราะ มันคือชะตากรรมค่ะ มันคือชะตาร่วมนะคะ ต้องมีบุญสัมพันธ์กันนะ ถึงจะได้ของพี่หลิงกับน้องออมนะ คุณควงตอบรับคำขอจากแฟนๆเสมอ สุดท้ายก็เอากลับมาออนไลน์จริงๆด้วย อืม นะ ก็คือแต่ละคนก็ดีใจนะ เอ่อ ขาดตลาดอีกไหมคะ ใครรู้บ้าง คือแป๊บหนึ่งหมดอีกไหม นะ พวกซื้อได้ที่ไหนอะเธอ ขายไปแล้วไงในเว็บ Always Wonder เมื่อวานขายแล้ว ฉันไม่เห็นเว็บไซต์ของหลิงหลิงเลยอะ อ๋อ เดี๋ยวนะ เขาบอกเขาหาเว็บไซต์พี่หลิงไม่เจอ ใครแชร์ให้เขาบ้างได้ไหม อืม บางคนก็มีนะแฟนต่างประเทศบอกกด add เข้าตะกร้า แม้แต่แม้กระทั่งจะกด add เข้าไปในตะกร้ายังไม่ได้เลยอะ เราก็ไม่รู้เนอะว่ามันยังไงเนาะ ก็ อืม ก็สงสาร inter fan เหมือนกันเนาะ เห็นไหม แฟนๆชาวไทยโชคดีนะ ซื้ออะไรก็ง่ายนะ คุณ ซี อี โอ เขาฐานทัพเขาอยู่ที่ไทยนี่แหละ ก็เลยดูง่ายกว่าชนชาติอื่นเนาะ เออ เราก็มีข้อดีให้คนอื่นเขาอิจฉาเหมือนกันนะ เออ อย่าลืมนะคะ สุดท้ายคลิปนี้ค่ะ ฝากเอาไว้นะคะ คำเตือน ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้า แก้วน้ำ กระโปรงกระเป๋า น้องโกลดี้ รักษายิ่งชีพนะคะ อย่าให้คลาดสายตาค่ะ เพราะว่ามีคนต้องการจับจ้องของคุณอยู่นะคะ หายไปที อาจจะไปโผล่อีกทีที่จีนก็ได้ ใครจะไปรู้โดนลักพาตัวน้องโกลดี้ ว่างไฉ อะ นะ คลิปนี้นะคะ ก็ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของทุกท่านค่ะ ใครมีคอมเมนต์ ความคิดเห็นอะไรเพิ่มเติมก็สามารถมาแสดงได้ที่ข้างล่างเลยนะ สำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณที่รับชมค่ะ